7 6 5
765 สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่หลักกิโลให้โชคของเฮาเนาะคือว่าหลักกิโลเฮียนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาพ้อพอดีเนาะค่ะเนาะมีอาจารย์ มาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะคือร่างทรงชื่ออาจารย์ยายคำมีเนาะค่ะยายคำมี เพิ่นมาขอตัวเลขจากตาจัน ตาเซ่เนาะค่ะเนาะจากยายมีเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่า ตาจันตาเซ่ยายมีอ่ะให้เพิ่นมาหาเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิมาขอโชคขอลาภในงวดวันที่16กันยา67เนาะค่ะเนาะ16 กันยา67เนาะค่ะเนาะขอให้ เข้าปังๆขอให้มีโชคมีลาภกับ ยายคำมีเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่าเลขเพิ่นเข้ามาตลอดเนาะค่ะขออยู่ไสก็ได้ขออยู่ไสก็ปังเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมีโอกาสมาหลักกิโลเนาะค่ะเฮามาตามตัวเลขกับเพิ่นเด้อค่ะนะเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นจะได้เลขตัวไหน ยังไงเนาะค่ะเฮาไปตามกันเลยเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละไลค์คนละแชร์ให้เพชรพารวยเนาะค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ ในงวดวันที่16กันยายนเนาะค่ะไปตามกันเลยค่ะ
สามหน่วย
โอ
มาตั้งงานท่วงกับแมง
้
ครับ
อยากกินบักพร้าวสามหน่วย
อยากกินบักพร้าวสามหน่วย
ตาจันบอกครับบอกหรือว่าอ๋อ
เอา ตาจันไปบอก
เพิ่นอยากกินน้ำ
จะกินน้ำเชือก
เอา
อื
มาใช่
ม
ขอกับแม่ขอซ้ำหนึ่งมันสิงะ
ค่ะ
มันสิอึดเมื่อมันอยู่
อืม
ค่ะ
ครับ ได้
อยากได้น้ำมะพร้าว
เลขเข้าก็เดี๋ยวจัดให้เลยครับ
อยากได้น้ำทิพย์เนาะค่ะสามหน่วย
<coughs> น้ำบริสุทธิ์ บ่แม่นน้ำอมฤตเด้
ค่ะ
น้ำทิพย์น้ำทิพย์เพื่อ
น้ำทิพย์น้ำ
น้ำทิพย์
เอิ้นน้ำทิพย์
บริสุทธิ์น้ำทิพย์
อืม
กูก็มดมากกับสมาธิออกกูลงยูทูบไปเถอะ
เก่า
โอ้อันนี้
ดังเลยแหละรอบเนี่ย
ให้มันออกให้กันจังลง
เอาตรงๆเด้อ
ครับ
อ๋อ
แม่
อันนี้เกินไว้ซะก่อนค่ะให้เตรียมให้เรียบร้อยก่อนเนาะค่ะเนาะ
แล้วเพิ่งให้กูดังไว้หลายให้กูดังจะเก้างวดเนี่ยว่ากันไง
จ้า
ครับผม
เก้างวดนะคะเก้างวด
ขันยายให้9 งวดผมก็ถ่าย9 งวดเลยนะครับ
<laughs>
โอเคครับเริ่มเลยเดี๋ยวผม รอ
โอ้ยกูอยากอายกล้องเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปกติเลยค่ะแม่ปกติเลย นี่ยังน้อยนะปกติ เยอะนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัพเพกาเมจรูเปสิริจิคตเตจันตริเข
ไปฟัง
วิมเนทิเประเถจะคาเมตรุวรรณคาเนเควกิเตภมมาจยันตุเทวา สัทธลวิสเมยขคันธรรมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวัจนัง สาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกโรอายมทันตาธัมมสวนกโรอายมทันตา ธัมมสวนกโรอายมทันตาสาธุลุขาเทพธิดาเจ้าทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี เจ้าไร่เจ้านาเจ้าหัวเจ้าสวน เจ้าสวนไร่นาปู่ ตา สารตาจันนี้ก็ดีตาจันตาเซยายมีนี้ก็ดี วันนี้ลูกหลานได้มาจากทางกาฬสินธุ์ ได้มายามพระสถานที่นี้ แต่ก่อนนี้ที่ปั่นซาซาปั่นดื้อ ซาวาซาดีน่ะ บารมี มาโปรดลูกโปรดหลานทางโชคทางลาภทางอัคคะเลขยันต์ คือว่าผู้ขาบ่ทันมาจักเที่ยเด้มีแต่มาที่นี่ที่แรกเด้ อยู่เบิ่งแต่ใน YouTube เด้เทิกนี่ล่ะเขาถ่ายออกมาให้เบิ่งก็เบิ่งอยู่ใน YouTube นี่ก็เลยติดตามมามื้อนี้
ค่ะ
คิดว่าสิมาอยู่ดอกก็จักสิมามื้อใด มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีนะมาฮอด มาฮอดแล้วก็ขอเปิดปากเปิดคำ ออกปากออกคำแม่สีกาเด้อเด้อแม่ยาคำมี ร่างแม่ยาคำมีสิมาให้โชคให้ลาภลูกหลาน ก็ให้มันเป็นจัง มักจังผลจังสมความคิดความตั้งใจได้มาฮอดมาถึง เกี่ยวเลขหยังแหละส่วนหมู่ <laughs> มันคือหลายเลข
ขอเป็นรัฐบาลไทยครับผมพรุ่งนี้เลย
รัฐบาลไทย
เอาไทยก่อนเลยครับ
รัฐบาลไทยเด้อพอเด้อ
ครับ
มันมีฮอดรัฐบาลลาวเด้อวันจันทร์
มันกว้างไกลกับขอบารมีแห่งคุณของ ปู่ครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกท่านที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งแสนโกฏจักรวาล ข้าพเจ้ามาถึงสถานที่นี้แล้ว ก็ขอให้เปิดอัคระเลขยันต์ให้ลูกให้หลานเขาเปิดโชคเปิดลาภ เปิดทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน เปิดทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นพรหม เปิดกุเงินกุคำกุของให้ลูกให้หลานเขาได้กินได้ทานได้สร้างบุญสร้างกุศล ต่อไปในภพนี้ภพหน้า ให้เจริญรุ่งเรืองไปอาศัยอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์แห่งองค์ศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานช่วยค้ำจุนลูกหลานต่อไป วันนี้โอกาสนี้ขออัญเชิญเสด็จลงมาเทียมเนื้อเทียมกายแม่สีกา เทียมแม่ร่างแม่ย่าคำมี ให้ตวัดหัวตวัดหางตวัดแขนตวัดขา ให้เป็นตัวเป็นตนออกมาเลย อย่าได้ปิดใจบังลูกหลานเข้ามาแต่ไกลก็ขอให้ได้จังมักจังผล ปุรุกาชิสมรันเตกาบรตุรุกาชิสมรันเตกาบรตุรุอีสมรันตกาบรตระกาบรตบุกาชิสมรันเตอ้าวนิมนต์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 อ้าวอัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญ สาธุเอารับฉันเด้อแม่
มีเงิน20 บาทไหมเดี๋ยวน้องเขาไม่มีต่อ
เอาอัญเชิญผมมาเทียมกาย
กูจะบอกว่า
เต็มไปก่อน
ร่างมาหอดไม่ไม่ก็ยึดตัวร่างมันเนาะมันจะไก่บ่เท่า ไก่บ่ไก่จะเมื่อกับสิ่งหุ่น
บ่ไก่ดอกท่าน เชียงใหม่ลำปางกับบินมาแล้ว มาเลเซียก็ไปมาแล้ว
ยาเป็นไงคักแหม
สูบยาซะเพราะไง ตาเช่ตาจันก็ได้ <laughs> ตาเช่ตาเช่ก็มีเนาะ
ค่ะตาเซ่ตาเซ่หรือตาจันเนาะค่ะมานี่
ตาเช่หรือตาจันมา
โอ้ยกูยังบ่ได้ลงอันนี้เท่าคำนี้อยู่
โอ้บอกเขา
กูเมื่อยกูมาหอดไม่ไม่ก็จะพึ่งเขียวกูไรทอน
ฉันมาแล้วบอก
ว่าเพิ่นสิบอกเลยว่า มาเด้อตาเทตาจันไปไหน ได้มีมาน้ำกันโทษดูโทษ
สิเอาเก้างวดเนาะค่ะเนาะยายคำมี
อย่าไปคนละทางมันสิออกคนละช่อง
ก็จังมาเอาไก่จะเมืองกะกินมันบ่เบิดก็บ่เงิน
ยายคำมีอยากได้เก้างวด
มาเอาไกลๆบ้างครับให้ลูกหลานฝั่งนี้ได้
อ้าว
ก็อยากให้ลูกหลานฟังนี่เพิ่นได้นำเนาะ
มีโชคมีลาภกันหน่อย ครับ
เพิ่นย้านเงินเบิดก็ให้เนาะงวดนี้เนาะ
จ้ะ
เพราะว่ามันตอนมันหัวลงนี่แหละ
อ๋อ
นี่มันอวยแล้วเดี๋ยวนี้แต่ว่าหั่งมันสิขึ้นอีกล่ะ
ครับ ขอเน้นๆ3ตัวเลยครับ
อืม
ก็ยังว่าเพิ่นสิเอาเก้างวด
เพิ่นเปิดให้
<laughs> จะเอาเก้างวดสามตัวนี่
<coughs>
เรื่องกาฬสินธุ์มีทั้งสุรินทร์ก็มีคือกันแต่ทั้งสุรินทร์อยากได้สามตัวตรงๆ
เออ
จากร่างแม่คำมี
อืมอ้าวพ่อใหญ่เจ้า
ร่างแม่คำมี
ว่ากูแม่กูยังเว้าบ่เก่ง
เพิ่นอยากได้ตัว
เก่งจักหน่อยเพิ่นก็เว้า
คัน10 บ้านซา20บ้านเด้อแล้วมันก็ดังอยู่เด้
นั่นน่ะนี่
สาธุสาธุสาธุเด้อเทพเจ้าเราเทวดาองค์ศักดิ์สิทธิ์องค์มีฤทธิ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
เนาะ
ร่าง
ยาคำนี้มาจะฟังกาฬสินธุ์ผู้ใดมาจากประเทศลาวผู้ใด
แม่ มี
ลาวบ่ลาวกับ เมืองกาฬสินธุ์ก็เป็นพี่น้องกันคือเก่า
ยาคำมีมาขอตัวเลขอยู่หลักกิโล
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคือเก่า มานี่มาหยังล่ะมาหาข่อยเจ้าอยากได้หยังล่ะเฒ่าเอ้ยเฒ่าเอ้ยเจ้าจะมาจังซี่เจ้าอยากได้หยังน้ำข่อย
16 กย 67
ห่วย ก็อยากได้สองโตสามโตแล้ว หูจักบ่ล่ะ
มาขอไล่
คันหูจักแล้วก็บอกเด้อ คันสิตัวก็อย่าบอก
นี่จัง ตั้ง GPS มันตั้งบ่เป็น
ใครล่อให้ลูกให้เจ้าเขาเสียเงินก็อย่าบอก
หรือว่ามีเบอร์
นี่
เฉพาะนั้นบุญญาบารมี ของทานที่อยู่นี่ละ ข้ามเขตมายามกันเยอะๆ คือนี่เงี้ยวจอดเงี้ยวหยังกันบ่
ถามอยู่
ก็เจ้าก็บ่มาเนาะเพราะใจออกกับกีตอนกันเนาะ <laughs>
กี้ก็อยากอยู่บ่
พ่อใหญ่เขาจี้ตอนเท่าคำนี้ สาวเล่าก็จะมางามคักแท้
ทิมทางก็หลาย
ได้เขามีอยู่ประเทศลาว
คอยก็อยู่ประเทศลาวคุณเด้เฒ่าเอ้ยคอยบ่ได้อยู่ใกล้เด้
เข้าทาง
คอยข้ามโขงมาเด้
เนาะ มาหากันมายามกัน
คอยได้ยินซาว่าทั้งพี่ซาห่างซามี เดี๋ยวนี้เป็นหยังจังเศร้าซา ซากับซาคือเก่าใช่ไหม เก่งกับเก่งคือเก่าใช่ไหม ให้ลูกหลานเขาได้โขงเถิดนี่ให้มันได้ดังสะเทือนคือกองเสียงกองดังปึ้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 งขึ้นตัว
ใช้ยาย
ดังมากแล้วก็อย่าเงียบ
ยายอะไร
คำมี
ให้ดีขึ้นก็เก่า ให้ลั่นคล้องดังก็เก่า โอ้อยากได้คล้องฉันบอกอยากได้คล้องคล้องอันมุ้ง้มุ้งฉันบอกโอ้ยบ่อึดเดี๋ยวอยู่ประเทศเรามาถืออึดคล้อง
โอ
ใครอยากได้ก็สิเอามาให้ใครอยากได้คล้อง
ยา
จังดังติ
มันจังดังมันจังสิดังขึ้นว่าใช่แล้วว่า
อืม
เดี๋ยวนี้ค่อยเงียบ
ถึงของถึงกล่องตัวมันจังสิดัง
เดี๋ยวนี้ค่อยเงียบก็จัง
เออ
อยากได้ของเนาะ
ให้เจ้าของเนาะ
บอกแล้วครับบ่ยากเลย
ของกับกองให้เลย
ครับ
เราว่า
นั่งปั้นพื้นไปเลย
อยากได้ของ ยังมุ้งมุ้งมุ้งว่าจันแล้วว่า
อืม
มาแขนให้แง่ว่าจันว่า
ครับ
คอยจังสิเก่งคือเก่าว่าจันว่าเด้
อืม
เพิ่มนิด
เพิ่มดิแค่คอยแง่เดียวนี้คอยเงียบคักๆว่าจันลูกหลานก็มาเงียบมาเงียบจักกี้ว่าจันจ้องหน้ากูอยู่ว่าจันกูว่ามันหน้ากูสิมุนไปเบิด
อืม
จักอีหยังอีหยังมาทายกูปั๊บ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 ว่าจันแล้วว่า โอ้อยากได้ของจังน่าสิอีเขียวมาให้ได้ของ ยารับรองเลยยาเขียวมาให้ของ
เขาสามตัวมือ
เขาสามตัวเยอะเขาว่าเขาจังเกี่ยวของมาให้คันบ่เขาบ่ได้เยอะของ
ครับได้สามตัวแล้วเอามาให้ครับ
ใช่ช่องไหน
ให้สามตัวตรงๆเลย
ช่องไหน
นี่กับตันดัมซิ่งครับนี่ก็เพชรพารวยหลักกิโลเฮียน
เพชรพารวย
ปาโทกูก็สิมาสิดังไกลแต่บัดนี้
เพชรพารวยเนาะ
แม่ข้ามเขตมาบ่แม่นน้อยๆเยอะลูกข้ามแม่น้ำโขงมาเยอะลูก
ครับ
ยาไม่ต้องก็บ่มีให้กูเนาะก็ให้กูจะพันเอาเนาะ
นั่นเดียาไปตอง
เอามากูจะกอกกันนะ
อืม
ครับเป็นเงิน
ถูกยาไม่ต้องเยอะ
กอกหน่อยเด้อ พุ่มเจ้าที่มันสิหน่อยว่าตำนิ้วมือ
ไอ้สมมุติน้ำซื่อๆดอก
สมมุติหน้ามันสิเนาะ
มันบ่แซ่บ
นี่แต่สมมุติจังซั่นล่ะมันลุยอยู่
มา
กอกใหญ่เลยของจริงเลย
ตั้งใจก็ให้กูกินอิ่มๆซะจน มาเดียวนี้มายามบ่แม่นหยังดอกจะได้สองตัวสามตัวนั่ง สิค่อยเงินเมื่อกับเมืองเล่าเยอะบัดนี้ ใส่แต่เงินกีบในเมืองเล่า
เดี๋ยวไปจ่าย
ขอสามตัวตรงๆเน้นๆเลยครับ
ปังเลย
เอาใจคนงบน้อย
ขี่กระบองแรกร่างบ่ลูก
ครับ
ลงทุนหน่อยได้หลายนี่
อยากเอาขี่กระบองแรกร่างเนาะ
ครับเพราะว่างบน้อยบางคนเนาะ
เอาชุดปลดหนี้นะ
ครับเอาชุดปลดหนี้ไปเลยครับ
นี่รอ เอาชุดปลดหนี้เลย
เอาปานนั้นบ่ลูก
ค่ะเอาบัตรน่ะปานนั่นแหล้วเนาะ
ธ.ก.ส. อยู่3
ให้ถือสามตัวตรงๆไปแล
หมดห้นี้หมดสินกันเลยครับ
ว
ปลดหนี้เลยชุดนี้ปลดหนี้
เลขไงกูให้สามตัวเด้อ เลขห้าน้อยกูให้สองตัวเด้อ
อืม
เฮ็ดเอา
นี่ว่าต้องเป็น ว่า
เลขใหญ่ให้สามตัวห้าน้อยให้สองตัว
เลขใหญ่ ให้
เลขใหญ่ให้ตัวไหนเนาะ
กูยังบ่เขียนใจเย็นๆอย่าฮ้อนอย่าร้อน
สองตัวเด้อ
อาหารอร่อยต้องใจเย็นๆมาที่
ครับ
โอ้ เพิ่นก็ใจฮ้อนอยู่ได้หางเทีย
อยากฮอดแล้วเนาะเลขสิออกแล้วเนาะแม่
แรกใกล้สิออกสิไปซื้อมันสิเต็มอย่าให้มันเต็มเด้อ ให้เต็มบ่ได้เด้อ
แต่มันสิเต็มบ่เต็มแล้วคันกูปล่อยออกไปแล้ว อยากจะมันบ่มีขายแล้วเว้ย
บ่ต้องไปให้ชนเขาเลย ให้ออกของเพิ่นเลย
ได้ซั่นบ่น้อย
เออ
ครับเน้นๆเลยครับ
ชนนี่บ่ได้ซื้อจ่ายครึ่งหนึงบ่เอา มันเอาเปรียบเฮา
เอ้า
บ่ซื้อเลยกันจ่ายครึ่งหนึง
บ่ชนก็บ่ชน
ครับ
เขาบ่ให้ชนเขา
อืม
คัดเน้นๆให้เลยครับ
เอาเรื่องกูเราก็กูหัวจะมาเมื่อย
เอาใจเย็น
เขาบ่ใช่เฉียวเจ้าเยอะอย่าเฒ่า สาวลาวมันผู้งามจะเฒ่า
มันหยอกสาวลาวเลยพี่
มันยอมกันเด้
โอ้อยากน้ำทิพย์ว่าซั่น เออเดี๋ยวมาให้ดอกเดี๋ยวรถอยู่เอามาขึ้นแซงหนึงมาเลย
กับของเด้อ
กับของใหญ่มาเลยกันถือเพิ่นว่า ผู้ใดถือเพิ่นก็สิบริจาคออกมาโลดเนาะ ไม่ยากของใหญ่กับของ
สามตัวตรง
เออสามตัวตรง
สามตัวตรงๆ
ๆสองตัวก็ได้ดอกคันมันเข้าตรง
ครับ
ถ้าเข้าทั้งสามทั้งสองก็
เออ
ปังไปเลยครับ หมด
เอาปังๆเลยบ่
ครับ
ปังๆเลย ที่บ้านซาซาบัดนี้ซาให้ซา
สามตัวสองตัวเน้นๆไปเลยครับ
เนาะ
สาธุสาธุสาธุเด้อเอา
ซาให้ซาดีเด้อ
นิมนต์เข้ามาล้างเด้อสิบ้านซาหาบ่เด้อ อืม
ได้มีซาให้ซาดี
ซาได้ซาดีซาหา
คือแดงยิ่งเครื่องอยู่สามตัวหุ่นยังสิบ่ให้อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
สามตัวเรียงกันที่นี่เที่ยงที่นี่เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้วยอยู่นี่ก็มีร่างอยู่เด้อร่างเข้ามาประกบอยู่เด้อ
เออ
ที่กุ้งๆเลยนะ
อืม
เออร่างก็จ้างเขาเถอะเขาก็มา
ไอ้น้องแต้ว
มันเมื่อยมันเมื่อยมันเมื่อย
อืม
กูเลยดึงเท่าคำนี้มาเถิน
มันเมื่อยตัวมันใส่แต่กุมารทองไหล กุมารทองกับผ้าเมื่อยตัวไปบ่ให้แม่มาเลย
มาแล้วจ้ะ
อืม
กุมารทองผ้าเมื่อยครับบ่
มาแล้วเด้อค่ะ เขาล่างแล้วเด้อค่ะ
ผู้เที่ยเขาคือเห็นเป็นจังซี่
ปูเด้เขา
ผู้เห็นเป็นสี่ผู้เขาไป ผู้ฟอกจะกันจน
ถ้าได้จึงอัตุกานี้อัตุกามุตาได้จึงอัติเกาหนอมุตาได้จึงเกาหนอเตะเตะอัติหนอตาดูอัติกโนมุตากาลติ ถ้าได้จึงอัตุกา ท่านอิตุกามุตาได้จึง คันบ่ถือบ่มายามเลยบ่มาเลยล่าง คันให้ถือจ้างจังสิมา บ่มันเสียศักดิ์ศรี
ครับ ขอให้ถือครับ
ให้ถือปังปัง ปังก็ปังได้เงินได้คำปังบ่แม่นปังเสียเงินเด้อ
ปังปลดหนี้กันเลยครับ
ชุดคนนี้ยังวะ
แม่
นี่เลย เดินทางมาจากแสนไกล ง่วงนอนก็ง่วงวันนี้
เขาจะมาทานที่ต่าง
เจอปู่พญานาคมาซอยเลยนี่
เขียนแล้วครับ
เอา ถักขะเลขยันเด้อ เปิดเป็นเลขยันอย่าเขียนเป็นตัวถ้ำเด้อหรอบ่ได้ดิ
7
แก่บ่ได้เด้อ
<coughs> 6
6
5
5
765ครับ
นี่ไง
อันนี้หวยใหญ่เนาะค่ะเนาะหวยพรุ่งนี้นะคะ
โอ้เมื่อกี้รัฐบาลไทยครับเมื่อกี้
765
อันนี้หวยใหญ่เพิ่นว่า
795
เออ
มื้ออื่นเน้นๆเด้อนี่ค่ะ
เน้นๆ 3 ตัว
765 ตัดเด้อค่ะ ตัด ทั้งหน้าทั้งหลังตัดเอา
45
น้อย
โอ้น้อย
น้อย
ของวันนี้ป่ะครับนี่
วันนี้หน่อยวันนี้
โอ้ของวันนี้เลย
อืม
โอ
น้อยวันนี้
้
54
ก็เก่งน้อย
4554
อ้าว45บ่
กูก็เก่งห้าน้อยอยู่ตัว
ตอนสาวเขามีกัน
แต่ YouTube ก็ทำเอาจะเป็นมันจะเป็นไทยหรือจะเป็นนอยก็อยู่ตรงนั้นแหละ
ตอนสาวเขามีกันเด้อ
ครับมันอยู่ตรงนั้นแหละพูดไปเลย
จ้ะ
มากแต่ไก่เนาะทานเนาะมาจากประเทศลาวคุณตัวนี้ โอ้มาหาหลักกิโลก็เป็นตัวละเนาะเท่าเขามี
เออ
คือมาเล็กมากกว่าเท่า คือมาเล็กมาก ลูกหลานเขาอยากให้ไปมาหาเจ้า ก็ถามมาขับทางอยู่ มาเที่ยวรุ่นบ่ได้ถามดอกกูจักทางแล้ว บ่ได้ถามจักเม็ด
หลักๆว่าใส่สุรินทร์ด้วย
ให้สามตัว
สามตัวนะคะ765
เลขน้อย 45
45
45วันนี้เนาะ
หาบเอาเงินลูก
โอ้ยหาบเอาเงินโลดซั่นว่า หาบเอาเงินโลดเด้อค่ะ
สาธุ
หาบเอาเงินโลด
สาธุครับ
ค่ะบ่เงิน
คันได้แล้วซื้อของมาให้ข่อยก็เท่าเด้อ
อืม
บ่ยากจักเม็ดแต่ของอย่าเพิ่งมาท่วงกันได้หลายให้มันออกซะก่อนแน่
เป็นแล้ว นี่
คันออกมันสิมีหม่องอยู่บ่ล่ะเฒ่าเอ้ย ข่อยก็สิบ่ดังขึ้นคือเก่าบ่หึ
ดังโลดดังโลด อยากให้ดังเที่ยวนี้เป็น มันนั่นที่แรกมันก็ดังแห้งแล้วต่อมาก็แห้ว
กินแม่มันจะมือนี่พี่ละไปเฒ่า
อืม
เอาแม่มันเลยเอามันรวบเลย
มันรวบเลยสิ
เอารวบเลย ดังแต่มือนี่มาไป ให้มันได้ ได้ซะลูกหลานเอ้ย
อันนี้ตาได้มานี่จ้าตาได้เนี่ย
ใหญ่มากเนาะ
อืม
ตาอะไรมาเนาะตาจันหรือตาซีเนาะ
ตา
จันนี่ตาเซ่เนาะ
บ่เอาเซ่ดอกบัวตาจัน
โนตาจัน
โอ้ตาจันมาเนาะ
คันเซ่มันเซ่
เอาตาจัน
อืม
เอาออกซะซื่อ
มานะ
มันเซ่ลูกเอาตาจันด่ะ
คัดออกว่า
แม่มันออกโลดมือนี่ <laughs> กูจะเอาหัวตีดินโลด ออกมือนี่กูหัวตีดินเลย อ้าวถึกปังปังถึกปัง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 
ครับ
อื ม
สาธุครับสาธ
สาธุสาธุค่ะ
ุ
ถูกปังปัง
ยาคำนี้นะคะ
ยายคำมี นะคะยายคำมี
นี่ร่างแม่ย่าคำมี
อ๋อร่างแม่ย่าคำมี
แม่ย่าคำมี
แม่ย่าค่ะ
กับยายมี
ครับ
กับยาย
กับยายมีอยู่ที่นี่
765
มาเจอกันแล้ววันนี้
45เนาะ 76545
แม่ย่าคำมีมาจากประเทศลาว
ครับ
ห้า
เอา
อ่าย
ต่างโลกมือนี่
กให้หน่อยครับคุณยาย
อันยกให้
ยกให้หน่อยครับ <coughs> นี่นะครับ765นะครับผม เนาะส่วน45นี้ใครจะไปวันนี้เย็นนี้ก่อนก็ได้นะครับ
งวดมันมาเบิดละมือนี่
ครับหรือไม่ก็
เอาโลดบอกว่ามันมามือเบิดมือนี่
ครับ
มาหมดวันนี้
มาหมดวันนี้
ทั้งสองตัวสามตัว
เออ
อือหือ
เอาโลด
เอารุ่นเนาะ
สาวน้อยบ่ค่ะยาย
ไปแม่งออกจะง่ายแย่เพียง
อืมออกตั้งแต่น้อยไปเลย
อืม
ฮอดเล่าวมืออื่นพร้อม
ไทยแล้ว
ง่าย
มืออื่นเลยนะ
อ่ะโอเคนะครับ
อืม
ถือกูกับสีมาใหม่ตัวมืออื่นก็ได้
ทุกคน
อืม
เขามีบ่มามาสิได้
ร่างของ
โอ้ถ้าออกสาวน้อยมันนี่มื้ออื่นก็สิมาขอลาบ่ค่ะยาย
ยายคำมีนะครับผม เดินทางมาที่ ศาลหลักกิโลอาจารย์ตาเซยายมีเนาะ
แม่น เพิ่นพ่อข้าวเด้
โอ้ค่ะ
นะครับเมื่อกี้ก็
ขอมีสามหน่วย
ปล่อยแนวทางมาแล้วนะฮะ
ได้แล้วนะ7
นี่เท่านั้น
ก็ลองดูเนาะเผื่อใครชอบนะครับผม
5แล้วก็
45 765
5
ล่าง
45
ล่าง
ยาคำมีบอกว่าไปตำสาวน้อยนะคะแล้วก็รัฐบาลไทย3ตัวตรงๆนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางนะคะโปรดใช้สติและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ
76545เด้อค่ะ76545
เอาของสิละ
จัดเด้อค่ะมื้อนี้จัดไว้ก่อนเด้อค่ะ
แม่สิล่าเมื่อเด้อบัดนี้ยาเขามีสิ
จับไปเนี่ย
ครับ
ล่าเมื่อเด้อ
ขออนุญาตครับจับให้หน่อยเพราะว่ายูทูบเขาจะใส่ผม
จับหยังอ่ะ
จับเลขตัวเลข
โอ้ยกูมันให้กูจับลำได้เนาะ
จับดูแล้วมันจังถือ
อ่ะ โอ้ย
76545 เน้นๆ
โอเคครับขอบคุณครับ
เอากินกับมือนี่ละ
เอาตั้งแต่วันนี้ไปเลย
อ๋อ
ใครอยากก็กินบ่อยากแล้วก็แล้วไป บ่บังคับกันแนวมือนี่เดี๋ยวตำรวจมาจับกูก็ได้
<laughs>
เป็นแนวทางค่ะ
กูมันสะเทือนเขาตำรวจมาจับกูหลายเทื่อเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแค่แนวทาง
เอาสิลาเมื่อเด้อย่าเอ้ยมาจับ
สา
มืออื่นจังสิมาใหม่
ธุสาธุ
อื่นมาไหมนั่นแม่
คันเข่าเป้ง แม่มาเลย
ค่ะ
สิเอาของมาพร้อม
ครับ
สิเอา บักพร้าวน้ำหอมมาให้พร้อม
ค่ะมะพร้าวสามหน่วยเนาะค่ะ
สาธุครับขอให้เข้าครับผมสามตัวตรงๆ
น้ำทิพย์นะคะน้ำทิพย์
จ้ะขอให้ปังๆนะคะ
ไปเลยครับ ครับ
ออกงานเลยไหมคะนี่
นี่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้ก็เป็นเลขยายคำมีเนาะค่ะนะแม่ร่างยายคำมีนะคะมาจากกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะมาขอตัวเลขกับตาจันตาเซ่เนาะค่ะเนาะยายมีเนาะค่ะเมื่อกี้ก็เป็นร่างของ ตาจันเนาะค่ะตาจันเพิ่นเข้าสิงร่าง ยายคำมีเนาะค่ะเพิ่นปล่อยเลขให้เนาะค่ะเนาะ
ที่นี่ว่าจะเอาเงินแสนมันอยากเอาเงินหมื่น หรือบ้านนี่หรือก้อนเนี่ย
765เนาะค่ะ765สองตัว45เนาะค่ะสองตัว45ค่ะชอบกระจัดเนาะค่ะเนาะชอบกระจัดเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเป็นแค่แนวทางชอบก็จัดเนาะค่ะเนาะเป็นแค่แนวทางโปรดใช้
ตลอด
วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะคลิปนี้เพจพระเลยก็ขอจบเสมอนะคะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเพื่อให้ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ